เย้ ผ่านแล้วสอบขับรถผ่านแล้วค่ะเจนสอบขับรถผ่านรอบ2ค่ะเพื่อนๆรอบแรกไม่ผ่าน เออมันยากอะรอบแรกเจนโดน serious fault ไป3ครั้ง แล้วก็ได้ book มา คือเจนหัดขับตาม route ที่เจนโหลดแอปพลิเคชันมานะคะ เดี๋ยวเจนจะแปะไว้ให้ว่าแอปไหน ก็ขับตามไปแต่จริงๆแล้วเจนว่าที่สำคัญที่สุดไม่ว่าเราจะไปขับตรงไหนให้เราขับถูกกฎจราจรขับตามที่เขากำหนดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยังไงก็ผ่านค่ะเพื่อนๆแล้วของเจนนะคะ มีตัวช่วยที่เจนใช้ไม่ให้สติแตก ไม่ให้แบบว่ากังวลมากอะไรเงี้ยเจนใช้ Calm ช่วยได้ แล้วเจนก็ใช้อันนี้ฉีดฉีดก่อนสอบ เดี๋ยวเจนจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ ว่าเออเจนใช้ตัวไหน ก็เขาให้ครูฝึกอะค่ะ พาไปฝึกที่ถนนที่เราจะสอบอะค่ะ ของเจนสอบศูนย์เชสเตอร์ เจนก็ไปดูป้าย ขับตามป้าย ฝึกตามGPS แล้วก็ฝึกมองกระจกเยอะๆอะค่ะเพื่อนๆ อย่างเวลาเราจะเปลี่ยนเลน เราก็ต้องมองกระจกกลาง มองกระจกข้าง มองกระจกเยอะๆอะค่ะ อย่างตอนที่เราตัวรถ เราก็ต้องมองกระจกแล้วก็เช็ค blind spot กระจกสำคัญมากค่ะเพื่อนๆเจนจะมาแชร์เทคนิคของเจนนะคะข้อ 1 stay in your lane ขับอยู่เลนตัวเองค่ะ อย่าไปเลนคนอื่น ข้อ 2 always check your mirror ก็เวลาที่เพื่อนๆจะทำอะไรใช่ไหมคะ จะเปลี่ยนเลน จะเร่งความเร็ว ต้องเช็คกระจกทุกครั้งนะคะ แล้วก็อย่าลืม blind spot สำคัญมาก ข้อ 3 be careful your speed แล้วก็เพื่อนๆต้องคอยเช็ค speed ด้วยนะคะ ว่าเขาให้ขับเท่าไหร่ 20 30 50 อย่าขับเร็วเกินไป แล้วก็อย่าขับช้าเกินไปนะคะ ข้อ 4 follow MSM อันนี้สำคัญที่สุด Mirror Signal Maneuver ค่ะ ข้อ 5 watch YouTube channel about mock test ดีมากเลยค่ะเพื่อนๆ ตอนก่อนเจนจะสอบนะคะ เจนก็จะดูพวกhow to pass Driving test แล้วก็พวก mock test อะค่ะ ดูบ่อยๆ เลยค่ะ มันช่วยได้จริง แล้วเดี๋ยวเจนจะแปะลิงก์ไว้นะคะว่า channel ไหนที่เจนดูบ่อยๆ เจนก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ขอให้สอบผ่านครั้งเดียว โชคดีค่ะ